วันนี้เราได้เห็นภาพของมวลชนคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยจากหลายจังหวัดภาคเหนือนะคะที่หลั่งไหลร่วมเวทีเดินสายลั่นกลองรบของนปช.ที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยต่างก็ยืนยันค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าของอำนาจที่แท้จริงต้องแสดงพลังให้อมาตยาธิปไตยได้เห็นติดตามรายงานจากทีมข่าว DNN ค่ะ
อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักยืนทนงองอาจตระหง่านรับมวลชนคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย เลือดเนื้อเชื้อไขชาวอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงในพื้นที่ภาคเหนือที่หนุนเนื่องมาไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงบ่าย ดังเช่นลำน้ำน่านที่ทอดสายไหลรุดสู่เมืองอุตรดิตถ์ ตอบรับการเดินสายระดมพลของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แดงทั้งแผ่นดินที่ลั่นกลองขยับวงล้อมประชิดกรุงเทพมหานครที่ม็อบประชาธิปัตย์ยึดครองไว้เป็นตัวประกันในการเคลื่อนไหวล้มล้างรัฐบาลและระบอบประชาธิปไตยมากว่าครึ่งปี นางสังวานอิตะวังคนเสื้อแดงจากกลุ่มอ้อยเมืองลำปางสะท้อนความอึดอั้นที่ทำให้คนเสื้อแดงต้องออกมาพิสูจน์ให้เครือข่ายอำมาตยาธิปไตยได้สำเนียกตัวพร้อมให้คำมั่นต้นเดือนพฤษภามุ่งหน้าเข้าสู่สมรภูมิประชาธิปไตยที่อำมาตยาพยายามผลักไสให้คนส่วนใหญ่ไร้ที่ยืนได้อย่างจำชัด
ให้รู้ว่าคนภาคเหนือเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าจะเอาลุงกำนันเป็นหลักมันไม่ใช่ พี่จะต้องพี่พี่รักยังไงอ่ะความเป็นจริงทุกอย่างมันคืออะไร ไม่ใช่ว่าคนงมงายจะฟังมันอย่างเดียวอ่ะใช่ไหมอะไรผิดอะไรถูกอ่ะมันทำอะไรมันถูกไปหมด มันเบื่อตรงนี้อ่ะเราทำอะไรลิดอะไรหน่อยอ่ะดูสิวันนั้นอ่ะพันตำรวจโทอะไรโดนกระทืบเขาไม่เห็นเป็นไรเลย ให้คนที่รักประชาธิปไตยอ่ะให้ออกมากันเยอะๆให้สร้างพลังกัน ว่าเราเนี่ยมีคนเยอะมากมายที่เราพร้อมที่จะจะเลือกตั้ง เราไม่เอาลากตั้งนี่เราไม่เอาเราอยากเลือกตั้งให้มันรู้ไปเลยว่ามันเป็นยังไงขอให้มันจบเอาคนฝั่งมากคนส่วนมากฟังคนส่วนมากสิอย่าเอาฝั่งน้อยคุณยังไม่รู้เรื่องคุณก็ว่าคุณมีแค่นั้น ประชาชนคุณว่าลากหญ้ามันไม่ใช่โง่นะ อย่างพี่นี่ลากหญ้านะลูกจบปริญญาโทมันไม่ใช่คุณอย่าไปคิดอย่างนั้น ไปแน่นอนไปเยอะด้วยลำปางพี่อยู่ลำปางพี่อยู่เนี่ย
เช่นเดียวกับพันตำรวจโทมงกุฎรักบุญประเสริฐแกนนำคนเสื้อแดงสุโขทัยที่ยืนยันว่าผู้รักความเป็นธรรมและเชื่อมั่นในประชาธิปไตยจะต้องแสดงพลังของคนส่วนใหญ่ในประเทศให้นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและบรรดาสาวกกำนันเถื่อนรวมถึงผู้อยู่เบื้องหลังที่กลุ่มบังเหียนได้รับรู้ว่าเจ้าของอำนาจสูงสุดที่แท้จริงในการปกครองประเทศ รับไม่ได้กับความเหิมเกริมกระทั่งกล้าล้มล้างการปกครอง
แน่นอนนะก็ต้องไปกันทุกคนน่ะ ไปทุกคน
เพราะคราวที่แล้วก็ไป
บอกให้รู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้ เราจะไม่ยอมให้ใครมากดกดขี่เราอีกแล้ว
ใช่
เราต้องการอิสรภาพ อย่างน้อย การบริหารประเทศอ่ะ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ไม่ใช่ใครมาจูงจมูกเอาอย่างไงก็ได้มัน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 หมดยุคแล้ว ก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ไปแสดงออกหน่อย ว่าอำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเรารับไม่ได้ แล้วเราก็รู้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเห็นคนต่างจังหวัดแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ มันโลกาภิวัตน์แล้วประเทศมันเปิด จะเอาอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาปกครองเป็นไปไม่ได้ อำนาจมืดเนี่ยมันไม่น่าจะมีแล้ว นะมันไม่น่าจะมีแล้ว เออ คนที่จะมานำคนต้องเป็นคนดี ไม่ใช่คนชั่วมานำมันเป็นไปไม่ได้ เออไม่รู้ เราถือว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาล้มการปกครองอ่ะ ถ้าคนดีเขาไม่ล้มนอกจากคนชั่วเท่านั้น
ขณะที่ลูกพ่อพิชัยดาบหักที่รอต้อนรับคลื่นลาวาแดงทางเหนือตั้งแต่เริ่มตั้งเวที ต่างเชื่อว่าวันที่ หก พฤษภาที่จะมาถึงขบวนการประชาธิปไตยคนเสื้อแดงภาคเหนือจะไม่น้อยหน้าภาคส่วนอื่นๆในการระดมพลังครั้งนี้ โดยยืนยันประมุขของฝ่ายบริหารต้องผ่านการเลือกตั้งไม่ใช่อำมาตย์ลากมานั่งเก้าอี้นายก
เลยระดมชาวบ้านที่ มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยมาร่วม การชุมนุมในครั้งนี้ ก็หวังว่าคนเยอะเยอะเพราะมาจังหวัดข้างเคียงก็เยอะมาให้ความร่วมมือมาร่วมในงาน ก็คงจะหวังว่า ระดมกันก็จะไปวันที่หกของที่ถนนอัสสะ มันมีสองมาตรฐานฝ่ายเสื้อแดงไม่ได้รับความเป็นธรรม ทางทางรัฐบาลทำอะไรก็ผิด
ผิดหมด
ไอ้ทางเสื้อเหลืองทำอะไรไม่เคยรับโทษรับอะไร
เออ
ถึงเสื้อแดงถึงออกมาถึงชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เข้ามาร่วมกันในงานครั้งนี้ก็หวังว่าคงจะรับผล ให้มันได้รับผลยาวนานไป ที่คนเสื้อแดงออกมาในครั้งนี้
เต็มใจ เต็มใจมากๆเลย แล้วก็พวกผมเนี่ยก็เต็มใจที่จะมา ช่วยเหลืองานนี้ตลอด ไปที่ไหนก็ไปตลอด
เยอะ
เยอะ เยอะที่สุด
วันที่หก
เพราะมันมาจากจังหวัดน่านแพร่ ชลบุรี ลพบุรีด้วย ก็มาพาพวกเพื่อนฝูงเยอะ พอรู้ข่าวผมโทรไป ก็มาอีก มาว่า เออคณะของ เอ่อเสื้อแดงหรือว่ายิ่งลักษณ์นะ ถ้า นปชเนี่ยจะมาช่วยเหลือเยอะแยะเลย ครับ
ความขุ่นเคืองที่แทบจะเดือดแค้นของมวลชนคนเสื้อแดงตลอดทั้งผู้รักประชาธิปไตยและความเป็นธรรมทั่วประเทศจับจ้องรอจังหวะเคลื่อนขบวนถนนอักษะพุทธมณฑล รอการล้นทะลักของมหาชนที่ล้วนแต่มุ่งมั่นรอการเปลี่ยนแปลงจึงต้องสำแดงพลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้รักประชาธิปไตยที่จังหวัดลพบุรีพระนครศรีอยุธยาก็รอท่าเตรียมทางเตรียมแสดงพลังวันระดมพลที่จะต้องหักโค่นความอยุติธรรมให้ทลายไปจากพื้นแผ่นดิน การเดินสายลั่นกองรบของนปช.คือการนับถอยหลังสู่วันชี้ขาดด้วยพลังของฝ่ายประชาธิปไตยในตอนนี้ นับเพียงเวทีอีสานเหนือก็เหลือเฟือที่จะเป็นหลักประกันในชัยชนะ ด้วยแนวทางสันติวิธีโดยมีหลักการประชาธิปไตยเป็นเข็มทิศนำทาง วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงรู้สึกว่ามาถึงช้าสำหรับคนเสื้อแดง ทีมข่าว DNN รายงาน